สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้ผมบ่าวว่าที่ก็ มาในงานวันนี้กับพามาผมรักพ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำฟาร์มเพื่อนนะครับ ไอ้ฟาร์มนี่ซื้อซื้อฟาร์มซื้อวางไหนนะครับน้อง
เอเป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อที่ ที เจ เก้าฟาร์มครับ
อ๋อทีเจเก้าฟาร์มนะครับฟาร์มตั้งอยู่ทางไหนก็ครับ
อยู่รัตนะครับ
อยู่อำเภอรัตนบุรี
อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ครับ
อ๋อ สุรินทร์นะครับ
ครับ
โทรศูนย์เบอร์ใดก็ครับถ้าเพื่อจะได้นำเชื่อจากพ่อพันธุ์ของฟาร์มนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองแปดสี่
สองแปดสี่
ศูนย์แปดแปดสี่
ศูนย์แปดแปดสี่นี่นะครับติดต่อผู้ใดก็ครับ
ครับ หมอโต้ง
หมอโต้งนะครับเอาให้จากพ่อพันธุ์ในฟาร์มเพิ่นนะครับพ่อพันธุ์ในฟาร์มนี่ชื่อว่าจังไดก็ครับตัวนี้นะครับ
ไอ้ตัวนี้ ปีศาจครับปีศาจแดง
ปีศาจแดง
ครับพี
นี่นะครับ
แซด หนึ่งสามศูนย์
ซี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับเป็นลูกของเอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งไหนนะครับ
ครับ ไอ้พอเป็นงัวนอกครับ เคซี
พ่อ
ริโอ
อ๋อเคซิริโอ
ร้อยสองทับศูนย์
ครับ
ครับ
สองครับศูนย์
แม่เป็นงัว ที เอส เป็นสาย วี แอล ครับ
อ๋อสาย วี แอล นี่นะครับอายุหลายไปแล้วครับพ่อพันธุ์
ตัวนี้หกปีครับ
หกปีแล้วนะครับนี่ครับรีดน้ำเชื่อขายหลอดเท่าไหร่ครับน้ำเชื่อครับ
อันนี้ชุดละพันสิบห้าหลอดครับ
ชุดละพันสิบห้าหลอดนี่นะครับเฉลี่ยถึงหลอดละ
บ่ถึงร้อย
อ๋อยังมาถึงร้อยแล้วนะครับอ๋อนี่นะครับ ผลงานการให้ลูกเป็นยังไงครับ
แดงดีครับ
แดงมาเก็บสีได้เห็นไหมครับ
เม็ดสีดีครับ
เม็ดสีดีนะครับนี่ครับ
แม่ขาวมีเครื่องลูกแดงครับ
อืม
กระกระดูกหนังได้ครับ
นี่นะครับ อ่าได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลอกโลดนะครับ นะครับ ที เจ ฟาร์มนะครับ รัตนบุรีนะพี่น้อง
เราอาจจะไม่รอเราคุยกันในบนเวทีนะครับแล้วก็มีภาควิชาการที่มาเติมเต็มนะครับครับอีกท่านหนึ่งซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญ ใน
พาไปเบิ่งของฟาร์มนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ งามนะครับ พันหน้าตาลอยๆนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เราเอาไปที่ไฟเอานี่แนะนำอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับของฟาร์มนะครับ
ครับ
ว่าซื้อว่าได้ไหนครับ
เพชรลำพูครับ
เพชรลำพูนะครับพี่น้องอายุหลายไปแล้วนะครับ
ที่ไอ้ตัวนี้ประมาณเจ็ด แปดแปด
แปดปีนะครับอันนี้นะเพชรลำพูนะครับ
ลูกปานสุรินทร์
ลูกปานสุรินทร์นี่นะครับ
ครับ
นะครับน้ำเชื่อขายหลอดเท่าไหร่นะครับ หลอดละร้อยนะครับอ๋อ ชุดละหนึ่งพันห้าหลอดนะครับ นี่นะเพชรลำพูนะครับเอาผู้ใดที่ชมมาชมช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้มา เห็นตัวจริงนะครับเพชรลำพูนะครับ พอพันนะครับ งาม ราคาก็ตามเบอร์โทรแล้วก็ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมานะครับ ที่เจฟาร์มนะครับเป็นศูนย์รีดน้ำเชื่อนะครับพอพันนะครับขายหลอดละร้อยนะครับ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่
นั่นวัด ตัวนั้นวัดร้อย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 
ประมาณร้อยหกสิบ
ประมาณนั้นประมาณ
ประมาณร้อยหกสิบ
อันนี้วัดแค่ขาหน้า
อ๋อขนาดช่วงนอกนะครับ ประมาณร้อยหกสิบนะครับ นะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งของฟาร์มของเพิ่นนะครับสุนีน้ำเชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นของคัตเตอร์ฟาร์ม
คัตเตอร์ฟาร์มนี่นะครับ
ไอ้เจ้าของวัวอยู่ร้อยเอ็ดครับ ตัวนี้เป็นวัวที่นำเขามารีดในศูนย์รีดน้ำเชื้อ
อ๋อเป็นวัวสายพันธุ์ใดครับ
อันนี้แบงกัสครับ
แบงกัสนะครับอันนี้ครับพี่น้องแบงกัสนะครับ คล้ายๆชาโลเล่เนาะคล้ายๆกัน
เป็นเลือดยุโรปครับ แต่ว่า
เลือดยุโรป
เป็นการผสมปรับสภาพครับ
ครับ
ไอ้บรามัน
ครับ
มันจะมีโครงสร้างที่ดีกว่าแองกัส
อ๋อ
เป็นลูกผสมแองกัสครับ
เป็นลูกผสมแองกัส
กับบรามันแต่ว่ามันเห็นหลายๆจุดเพื่อให้สายเลือดมันนิ่งกลายเป็นแองกัส
อยู่กับสภาพอากาศบ้านเฮาได้
ครับ
นะครับ อายุหลายไปแล้วครับพอตัวนี้นะครับ
สองสามปีนี่
สามปีนะครับน้ำเชื่อที่รีดนี่ขายหลอดเท่าไหร่นะครับ
เป็นชุดพันหาสิบห้าหลอดกับหลอดละร้อยครับ
อ๋อนี่ครับ นะครับ อยู่ประมาณสามปีนะครับ
เอาไปปรับปรับไก่กับวัวพื้นบ้านเฮาเพื่อให้มันได้หนาได้คือ
ได้หนาได้เนื้อ
เหมือนซาลูรี่ครับตัวนี้มันสิ
อ๋อ ใส่ใส่ได้ทุกสายพันธุ์ป่ะ
ใส่ได้ครับ
อ๋อบ่ว่าจะเป็นอ่าบรามันหรือว่าฮินดูเขาเอาไปใส่ได้แม่นบ่ครับอ๋อเพื่อปรับเนื้อแม่นบ่ครับ
ครับ ให้มันเป็นสายเนื้อ
อ๋อเป็นสายเนื้อนะครับนะครับ ชื่อเพิ่นชื่อว่าอะไรกันเนี่ย
ไอ้ตัวนี้คืออุลตราแบ็คครับ
อุลตราแบ็คนะครับนี่นะครับเจ้าอุลตราแบ็คนะครับพี่น้องซื้อนี่นะครับผู้ใดสนใจก็ลองตามเบอร์โทรที่น้องเพิ่นให้นะครับที่เจฟาร์มรัตนบุรีนะครับผมเป็นศูนย์รีดน้ำเชื่อได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะครับผมอันนี้ก็เชื่อถือได้นะครับผู้ใดอยากได้น้ำเชื่อนะครับพ่อพันธุ์แบงกัสนะครับนี่นะครับ
อยู่นั้นมีมีทุกสายพันธุ์
มีทุกสายพันธุ์นะครับ
ชาโลเล่ก็มี
ชาโลเล่ก็มีนะครับ นี่นะครับสายเลือดนอกก็มีแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อนี่นะครับมีให้นะครับ
เลือดนอกหนึ่งตอนนี้มี
ครับ
ตัวหนึ่งครับของฟาร์ม เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่นะครับวันนี้ไม่ได้เอามาครับ
บ่ครับ
เอาครับวันนี้ต้องต้องลุงเนี้ยต้องขอบคุณในไลน์นะครับผมนี่ครับน้องสุดหล่อนะครับถือว่าเป็นนะครับผมนี่มาเป็นผู้พาแนะนำนะครับที่เจฟาร์มเอาสำหรับนี้ต้องขอบคุณในไลน์ครับผมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับครับผมวันนี้ก็มา รู้จักกับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึงนะครับเอาพี่น้องนะครับงานวาเช่นะครับให้เพิ่นแนะนำพ่อพันธุ์นะครับของฟาร์มนะครับอันนี้เป็นสายเลือดไหมนะครับผมพ่อพันธุ์สายเลือดไหมนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวรีดน้ำเชื่อนะครับผมเอาให้เจ้าของเพิ่น แนะนำนะครับเอาให้เพิ่นแนะนำชื่อฟาร์มก่อนนะครับสวัสดีครับชื่อฟาร์มนะครับ
พิรพัฒน์ฟาร์มครับ
อำเภอสุวรรณภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่นะครับ ใกล้ๆนะครับพี่น้องนะครับ อ่า ให้แนะนำพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าจังใดก็ครับ
ที่มิสเตอร์ ที เอฟ สองสามสองครับ
อ่า
ปอร์เช่
ปอร์เช่นะครับ นี่เจ้าปอร์เช่นะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ ยี่สิบสอง เดือนครับ
ยี่สิบสอง เดือนนะครับ อ่า
เป็นลูกของอาปาเช่หนึ่งทับ วี แอล หนึ่งทับห้าศูนย์ครับ
ครับผม แม่เพิ่นล่ะครับ
แม่เป็นลูกวินครับ
อ๋อ แม่ แม่สายวินนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เบิ่งนะครับ เริ่มรีดน้ำเชื้อหรือยังครับผม
เพิ่งเริ่มรีดได้ครับ
อ๋อ น้ำเชื้อนี่หลอดละเท่าไหร่ครับ ขาย
น้ำเชื้อหลอดละร้อยครับ
หลอดละร้อย
หนึ่งพันบาท
ชุดละหนึ่งพันบาทนะครับ หลอดละร้อยนะครับ นี่ส่งนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งค่าเบิ่งรอบตัวเพิ่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมา เบิ่ง
เอาพ่อพันธุ์
นี่นะครับ ปอร์เช่นะครับ
พ่อพันธุ์ชาโลเล่ แล้วก็
สาย วี แอล นะครับ
ให้เกษตรกรเลือกให้เอาชาโลเล่หรือเอาวากิว ผสมจริงอย่างเงี้ย ผมไปเห็นแล้วผมก็รู้สึกตกใจนะ คืออยากให้พวกเราเข้าใจว่า ตอนนี้นะ อย่าให้พี่น้องผสมจริงเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้น้ำเชื้อ ยกเว้นว่าเลือดร้อยอย่างนี้เอามาจากอเมริกา ตัวละห้าแสน
นะครับ
รีดครับ
อ๋อ เพิ่งเริ่มรีดนะครับ อ่า นี่ครับ ผลงานยังบ่ทันได้ออกนะครับ เป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่นะครับ เขาก็หัดรีดผสมนะครับ
สายต่าง
อ่า นี่นะครับ นี่ครับ สายต่างสาย วี แอล ผู้ใดสนใจนะครับ กำลังมองหาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์สายใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นนะครับ น้ำเชื้อก็จะดีนะครับ การให้สีเบิ้งนะครับพี่น้อง เบิ่งรอบตัวเพิ่นนะครับ เอา ส่วนสูงกับน้ำหนักเท่าไหร่ก็ครับนี่ ส่วนสูงกับน้ำหนักเพิ่น
ตอนนี้น้ำหนักประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลครับ
ครับ ส่วนสูงประมาณ
ประมาณ คันวัดจากประมาณร้อย ไข่ก็ประมาณร้อยหกสิบ
เอาครับ เบอร์โทรของฟาร์มนะครับ เบอร์โทรของฟาร์มที่ผู้ใดสิติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ศูนย์สองสองครับ
ศูนย์สองสอง อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ศูนย์สองสองครับ
เอา นี่นะครับ ติดต่อผู้ใดก็ครับ
พิรพัฒน์ครับ
อ๋อ พิรพัฒน์ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ คุณพิรพัฒน์นะครับ สนใจน้ำเชื้อนะครับ จากฟาร์มพิรพัฒน์ฟาร์มนะครับผม ก็ลองติดต่อมาเบิ่งนะครับ จะได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับ หนุ่มๆ ไฟแรงนี่นะครับ น้ำเชื้อเพิ่งเปิดโต เพิ่งเริ่มรีดน้ำเชื้อนะครับ ลองติดต่อมาได้นะครับผม นี่นะครับ งามนะครับ ครับผม วันนี้ช่องลูกข้าวเหนียวก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้โอกาสได้นำพ่อพันธุ์ดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณพิรพัฒน์ฟาร์มนะครับผม เอา สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ น้ำเชื้อนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นแนะนำนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าจังได๋ครับ
แดงใบเล่ครับ
แดงใบเล่นะครับอ่าเป็นพ่อแม่สายใดครับ
ครับ เอส เค สี่สองหนึ่ง
ครับผม
แม่
มอบรางวัลนะครับการประกวดโคเนื้อลูกผสมยุโรปเพศผู้นะครับรุ่นอายุ
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสาม
ครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ สามสิบสอง เดือนครับ
สามสองเดือนนะครับ เอาแนะนำชื่อฟาร์มนะครับฟาร์มฟาร์มพี่ชื่อฟาร์ม
มงคลฟาร์มครับ
มงคลฟาร์มนะครับผม ที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอยู่อำเภอจตุรพักตรจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมให้พี่แนะนำตัวพี่ชื่อวางได้ครับ
ชื่อก้อยครับ
อ๋อชื่อก้อยนะครับอ๋อนะครับเบอร์เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดครับพี่
ศูนย์เก้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดสองแปดสามครับ
ได้แก่
นี่ครับบึงเชื้อตัวนี้รีดชุดเท่าไหร่ครับพี่
นะครับเจ้าฟักทอง
ชุดละพันใช่ไหมครับ
สิบห้าหลอดครับ
อ๋อชุดละพันสิบห้าหลอดนี่นะครับแดงใบเล่นะครับพี่น้อง เอส ซี Bar นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์นะครับแดงใบเล่นะครับ เรื่องงามๆนะครับพี่น้อง ใหญ่เบื้องรอบตัวนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ ขึ้นไม้นะพี่น้องนะครับนี่การให้ลูกนะครับเดี๋ยวต้องถามกันนะครับ
แชมเปี้ยนนะครับในการประกวด โคเนื้อลูก
แดงใบเล่นะครับอันนี้เพิ่นก็เป็นโคที่มาจากเป็นโค งัวพ่อพันธุ์นะครับ นะครับบรามันนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณพี่น้องที่นำวัวเข้าประกวด ในครั้งนี้ครับซึ่ง
นะครับ
ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้พี่น้องเราชาวสุรินทร์ได้ เห็นลักษณะของวัว
เบิ่งน้ำหนักน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่นะครับพี่
ลักษณะที่ดีนะครับ
ท้ายน่าจะสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักนะครับประมาณ ประมาณตันหนึ่ง นี่นะครับ ครับน้ำเชื่อก็ตามราคาที่เพิ่นให้นะครับแล้วผลงานเป็นไงครับ
การเสวนาทางวิทยา
เชื้อราคาเกษตรกรมีอีกตัวหนึ่ง
ใช้เวลาประมาณ
ห้าแปดสาม
อ่า
หลังจากนั้นก็จะมีการประกวด
เชสเตอร์แมกนัมแม่สายเอ็กซเรย์แปดสองห้า อี ที ครับ
ครับผม
ไม่ได้มาวันนี้
แต่วันนี้ไม่ได้เอามาอยู่ฟาร์มมีใช่ไหมครับ
ฟาร์มมีครับ
ว่าผู้ใดสนใจอยากได้ น้ำเชื่อจากพ่อพันธุ์นะครับดีๆนะครับจากมงคลฟาร์มนะครับไปผสมนะครับทางร้อยเอ็ดหรือว่าต่างจังหวัดอยากได้นะครับหมอจะติดต่อตามเบอร์โทรได้นะครับ
ส่งได้ครับ
ผสมได้นะครับส่งได้ใช่ไหมครับอ๋อนี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรเบอร์นำขอเบอร์โทรให้แล้วนะครับพี่น้องนะครับจากมงคลฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์ดีๆกำลังขึ้นใหม่นะครับการให้ลูกเป็นยังไงครับมีผลงานออกไง
ใหญ่ครับกระดูกใหญ่
อ๋อ
แดงสีแดงเข้มครับแม่ขาวก็แดง
อ๋อครับผม นี่นะครับวันนี้ช่องลูกกระเดียวใจอีสานโดยบาวาที่นะครับพาพี่น้องมางานประกวดอยู่ที่สุรินทร์มาขอพ่อพันธุ์ดีๆกับพาพี่น้องในเบิ้งนะครับ เอานี่นะครับ
ครับขอบคุณ
ฝาก พ่อพันธุ์ดีๆไว้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจลองติดตามมาเบิ้งนะครับ ขอบคุณหลายครับพี่ครับผม สวัสดีครับ เอาใครที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อพันธุ์ดีๆนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นตัวจริงนะครับเอาให้พี่น้องเบิ้งตัวจริงมานี่นะครับ เอส ซี Bar ห้า ศูนย์ห้าศูนย์แดงใบเล่นะครับจากมงคลฟาร์มนะครับผมอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเอาเอาไว้สำนีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ